จ้ามื้อนี้ยายเสียเลยเมนูยำโอก้อยไข่มดแดง ข้าวเช้ามื้อนี้ก็ดีไม่ใช่เช้าดอกข้าวสาย ไข่ไข่มดแดง ไข่มดแดงซื้อมาแต่ตลาด ห้าสิบบาทได้ส่ำนี้แล้วจ้ะ
หน่อยเนาะ
หมกนึง
เอาห้าสิบที่นี่
ห้าสิบบาทไข่ตึงมันถ้าไข่ไข่น้อยๆมันก็ได้หลายกว่านี้อยู่ นี่ไข่ใหญ่มัน นี่มีสูตรพิเศษถูกไหมวันนี้ไข่มดแดง
ไม่มีสูตรพิเศษหรือง่ายๆเด็กๆง่าย
อยู่เขาอ่ะ
ๆเยอะเขาแล้วนะสวยละพอชนิดแล้วบ่
นี่มอนี่ดิ
มันมุนลง
คน เครื่องปรุงก็มีไข่มดแดง มีพริก มะเขือพริกป่น ข้าวโพด ผักโบผักหอม
เขาซื้อแป้งแล้วน่ะเด็กล้างก่อนบ่
เออกะล้างก่อนแล้วข้าวแป้งเขาซื้อข้าวแป้งนะแม่มันจังออก
อืมเขาเขาแป้งไรแม่มัน
นี่ ล้างแล้วแล้วก็ย่ายแล้วก็ก้อยไว้ที่นี่
เอาได้เอาซื้อมาเขาก็ต้องล้างสักคนเพราะว่ามัน
เขาซื้อข้าวแป้ง
เขาไล่แม่มันอ่อนเขาเทเขาแป้งแป้งข้าวเหนียวแป้ง สิงคโปร์ซื้อมันก็แม่มันจึงไต่ออก
ตรงแล้วเด้อ
เอาจะได้เอามาล้าง โอ้โอ้ การปรุงก็ไม่มีประโยชน์หลายมีแต่อันนี้แหละ มันน่าเพลงไข่มดส้ม สีเผ็ดๆจังหน่อยนะดิ
นี่จะยายเสีย ทำกับข้าวได้ไหม
แม่ทองปรุงเมื่อยละ ได้ลงมือเทียน นั่นเรียกก็คุม คุมเด็ก ปากเค็มไว้แต่ได้ เค็มแล้วกินไม่ได้เลย เอาเราไม่กินข้าวก็เยอะอีกละ กิน มันเค็มไว้เฮาซื้อน้อยๆ ก้อยหอยเมื่อวานแซ่บเนาะน่ะ
อืมแซ่บอยู่
กินมื้อเช้านี่ยังแซ่บ เจ้าก็กินมื้อเช้า
กินเมื่อคืนแล้ว
ก็มันไม่ได้กินหลำก็คือฮอดอยู่ไม่ได้กินหลำแล้วบ่แล้วจืดอยู่
หอม
แต่แซ่บเลยเด้อ น้ำลายไหล
เอาข้าวเสื้อไหมมาข้าวเสื้อดิ
แต่แซ่บเลยเด้อ
อ่า
เอฟเฟกต์จะหน่อยบ่
เสืออีกจะหน่อยก็ได้มันมีแดง
เราเรียกว่าบ้านนี้กินรสจัด จะงามมาดิ
จานค่ะ
ขาว
สีเขียวนะ โอ้โอ้แม่ แล้วก็ตักใส่จาน อือหือเสียงข้อหมอ
แซ่บ
ก้อยไข่มดแดงหอมๆ ข้าวเช้าค่ะ ไปครับข้าวเช้าแล้วล่ะ นำมานำมาหอมหอม อึบ ข้าวเช้าเขามีนี้วันนี้
ไปเดี๋ยวกินกับ
นี่ ต้มไข่เป็ดต้มยางมะตูม <laughs> ทำไมแซ่บลูกชิ้นลูกชิ้นหนึ่ง นี่ขนมจีนน้ำยากะทิ แซ่บๆกับผักถืม นี่
แจ่วมะกอก
เจียวเจียวมะกอก
ข้าวเหนียวแดดเดียว
กับเนื้อแดดเดี่ยวเนื้อหมู ทอดเนื้อหมู แต่นี่เมนูหลัก ก้อยไข่มดแดง ของหวานเราก็มีนี้มะละมุด มะม่วงสุกกับนี้ของผู้เฒ่า <laughs> น้ำอ้อย กับขนม อ่าจ้ากินข้าวน้ำกัน
ไล่ก้นกันบ่ทิพยานบ่
นี่มาเด้อจ้าแฟนครับกินข้าวน้ำกันเด้อข้าวเช้าน้ำกัน
บ่สางบ่ลูก
สักก็ได้กินข้าวเช้า
หึ โอ้มันบ่
<laughs> ข้าวน้ำนาเล็ก มาเด้อกินข้าวเด้อ
เอาไหน
แซ่บ
เดี๋ยวเบิ่งพ่อบ่ ฮะ
<laughs> ทิปทิปทิป ว้าย หายคนเลย ขี้ดื้อแฮงแซ่บนะ
นี่บอกลูก
นี่กับข้าวเฮาแซ่บๆในมื้อเช้าอากาศหนาวๆหนาวมาอีหลาลมแฮง
นี่เลยลูก นี่ก็ดูนะลูก ยามมายายเบิ่งเฮ้อ
ขนมจีนน้ำยากะทิ
โอ้ยพ่อติ
เออ
พ่ออยู่ซื่อดิพ่อเดะพ่อร่อนอยู่แตะเลินนี่ริว
ข้าวปุ้น อยู่เบิ่งคลิปป้าป้าบ่ลูก
อืม
เอามาพี่
เอาอะไรเลยเอาอะไรเลยเบิ่งคลิป
แจ่วมะกอกหอม
ฮะ
กับทอดเนื้อแห้ง
เออ
นี่
ฮะ โอ้กับกาบบ่
เมนูหลักวันนี้
ก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดส้ม
หาเด้อเสยเด้อ
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
โอ้เชื่ออุ้ยสร้างลิ้นเผื่อนี่
แซ่บๆหอมๆกินข้าวนำกัน
สร้างลิ้นบ่อนบ่
หุ่น
โอ้ยอย่าเบิ่งยากอะพ่อ
ขี้ดื้อ อย่าเบิ่งลูก <laughs>
โอ้บ๊ายบาย ไหนลูก
กินข้าวจ้า
ไข่เค็มหรือไข่ธรรมดาไข่ธรรมดาไข่เค็ม
ไข่ธรรมดา ไหนลูก
ที่เข้ามา
เอาเลยลูก จะกินละมุดบ่ลูกมีมันไข่ได้นี่มามายายเบ่งเลยไหมอ่ะนั่งลงนั่งลงยายจะแกงเนาะ ลูกแม่ไม่กินได้แม่ไม่อิ่มแม่กินข้าวปุ้น
แม่ของเลือกให้เป็นแล้ว
ฮะ
ร่างกาย
นั่งเลย
ว่า
อุ้ยอย่าจิ้มมันลูกละ
โอ้บัง
ติ่งย่างเขาจนมันออกลูกแล้วเพิ่นนี่ มาเบิ่งเด้อแฟนคลับเด้อ
เด้อจ้ากินข้าวนำกัน
โอ้ยแม่แซ่บเอาลูกนี่จะมาเบิ่งน้ำกันเนี่ยเด้อ ควัดธรรมชาติเด้อเออเลยเด้อ มาซอยเบ่งเลยเด้อ ไม่เอาลูกอันนี้นี่ของหนูอยู่นี่ลูกอ่ะอ่ะ นี่นะ
ก้อยไข่มดแดงชิมก่อน โอ้แม่ไม่กินหรอกมัน
โอ้ไข่ไม่เอา
อ้าจิ้ม จิ้มเลย นี่ก้อยไข่มดแดงแซ่บๆ
เอาจ้ะจ้ะจ้ะ อ๋อหนูจะกินไข่เหรอลูก
มานั่งอยู่ตรงนี้
อันนี้มันเผ็ด
ใจหมดละ
อันนั้นลงยาจะบีไข่เหอะ
เอาอยู่อาทิตย์เข้า หรือมานั่งตั้งอยู่
เอาเอากินไข่นะคะ
ได้เยอะ
นี่อันนั้นมีชิมด้วยชิมด้วย อ่ะ ของแฟนกินเขาของ ยายากินเขา อืมเอาไม่หวาน หวานมากเลยหวานมากเลยลอยลอยลอย
เอาถึงเขามะ
เอาหรอ นั่งลงนั่งลง
แจ่วมะกอกชิมก่อน น้ำเย็น
อืม โบนอนแล้ว
มานั่งสิวะ นั่งมาเล็กลูก
เอามาจิ้มก่อนมั้ย
รู้เสียงนะ เมื่อที่บอกเสียงก็ไปมาไหม เหนียวเหนียว เอาเอ็ละ
พี่มานั่งอยู่นะ
อืมคนก็คือเราแบบ
ไม่ค่ะค่ะนั่งกินนี่
มานั่งแม่พี่ด้วย
เอาก็ถูก
นั่งยายเด้อ
นั่งกินข้าวกันนั่งดูนะ
แม่เจ็บขานั่งลง
อืมอันนี้บาทจะเป็นยี่บาทจะเป็นค่ะก็บ๊ายบาย
โอ้ยสวัสดีค่ะก่อนลูกโอ้ย
เดี๋ยวนี่เป็นตากล้องละ เป็นเพื่อน
เบิ่งจะซื้อเด้อเนี่ยจับเด้อเด้อ
เห็นปะ
อืม
แซ่บเป็นตากล้อง
บ๊ายบาย
มาเองแล้วมาโหดเนาะ ปิ๊บ ปิ๊บบ้างเนี่ย
มีบายไม่จับไม่จับลูกมั้ย เจ็บขา
มาเลย
แซ่บบ่ ทิพกินดูน่ะ
กินหมู นั่งลง
นั่งลงนั่งลง อืม
ช่างมันนะ
เราจะกิโลเลยอะจัง เอาคืนห้างออกมาอยู่เขาจะซื้อกับคุณ เนาะ
จักโล
สิบสองบ่ลูกอืม นี่ เอาน้องไม่ก่อน
ไม่มีเรื่องตัวเองไม่กินแล้ว
เออ
เอาไป
ไม่ก็ลืมนะ เมื่อกี้เขาไหลแล้วไม่ซ้อม
มีข้าวแบบ
ลึกลึก อืม รสแก่สามบุรี โอ้โอ้โอ้เอากินแล้วเหรอ
ลงมาเกินเลยเนาะเอานอกที่เยอะเลย เดี๋ยวจะบอก ถึงไว้หนังมาหน่อยเลย
มันจะเป็นไรนะ
ไม่ทำกิน มันข้าวปุ้นเด้อ ไม่ยังกินแล้วสิลูก
ไม่แล้ว
ดีแล้วหลง ปีละเงา
อืม ก็แซ่บคือ อยากเรากินข้าวแล้ว อันนี้ไปแพ้ไข่มาต้มหรอ
กินรถมันสนะ จุด เอาก็ดิ้นดิ ดิ
อืมลม
ว้าตัวลม
หนาวอ่ะเมื่อคืนนี้มี
เฮ้ยหนาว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 ลุงสิลุงลุงกินข้าวซะก่อนกินข้าวซะก่อนแล้วนั่งลง หมูคนบ้านเสือเสือมองอีได้ยายตัวถึงที่
นี่คือเมื่อวานค่ะปะ
กินกินเขาไปกินข้าวต้มขนมเขาเอ๊ะมาม่อยกันอยู่นี่เอ็ดดีเอ็ดดี นี่ นี่ปีบระเบิดนั้นน่ะ เข้าไปตลาดเห็นไหม
เอ็นเพื่อนยังขนาดอยู่อ่ะ
เห็นไหม อ๋อ เอ็ดดีเอ็ดดี
เขาอ่ะ อ้าว อ้ำ ว้ายเย็น
ตัว ตัวมุ้ยตัวมุ้ย
เสียบยังไม่อาบน้ำกู
เตือนลูกเขาบอกอ่ะกินกินคนเก่งคนเก่งอ่ะ
เอา อุ่น เริ่มกับเตะตีนกับเตะจ่ายแม่วัน ลองตอนตัวใหญ่ๆไหม
แซ่บบ่
น้ำมันขาดเด้อ สีเลยอ่ะ
เออตีแก้มมันลง
เขาเอาตัวเอวที่เลย
ไหมลูก
ก้น ไม่ได้ว่าถ้าทำงานสกอร์เขาสร้างคือคนจะดู
แม่บอกดูแล้วบอก
เออ
มันหลอกพื้น
เออ
ก็น่าเสียดายที่
ไม่ใส่ต่อเลย
อืมผม
เอาเอา
แซ่บเด้อ
เอา เอาจอนไปผมลูก
ช้อนเพชร
ที่เชี่ยวจอนไปผมลูก
แม่กินบ่ อืมเสียงดังก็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 อยู่นะ อืม อืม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 เฮ้เฮ้ ลูกโป่งที่มารูปดาวอะลูกโป่งสีขาวอะไหม เอามาไป มาโยนไปแล้วเป่าสแกมเห็นไหม
รับตาลูก
เอาตั้งไว้ใส่ มา อืมอืมอืม
มาพี่มาแม่ ถ้าแม่กินข้าวนั่นเร็ว น้องอยู่เขาแล้วนะ น้องให้เรารู้ไหมอ่ะจุ๊บจุ๊บน้องก่อนลูก เรียกเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่งดีๆลูก น่ะ เออ
นั่งดีๆยายจะพาลิ้นเนี่ยยายกินก่อน
เก่งเลย ไม่เขียนทำไม แบบนี้ ยายอยากโอนนะยายสิไล่ไล่ นะ
จะมาเมื่อกี้ พริกสดพริกสด ไม่เอาบ่รู้ไม่รู้ กินตั้งแล้วเนาะ
มาอีกนะ นี่บ้างแมวแล้ว
ว่า อุ้ยขนมเพื่อนนี่น่ะพี่เดือนนี่มาเบิ่งดูนี่
อืม
อุ้ยมาปั้นแง่นนะเยอะบ่นะไปป้อนมาปั้นเนี่ยรู้นี่มันเยอะเนาะนะ อันนั้นลูกนะ เอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน เดี๋ยว เบิ่งยายจะพาลูกยืนซะก่อนยายเจ็บขาลูกพี่ใด
ที่เบิ่งไอ้ปั้นเนาะ
นี่ยายสู้อันนี้หมดก่อนเด้อยายจะพาไปเด้อ แมวเจ็บตูเนาะ มันห่วงเสริม
ช้าง อืม
คำเดียวคำเดียว คำนึงก็พ่อคำนึงก็พอ ก็คุณหน่อยตอนอื่น ไม่มีบ่บ้ามระบำเช้าโกะหนู แค่ห้อง ไม่ค่อยแน่เรื่องไปต่อยเนาะ
ซื้อร้านหนึ่งร้านหนึ่งมาเห็นได้ได้
ซื้อเนาะ
ไปเยอะกันนะ
อีเมลอีเมลใส่ไปเลยเนาะ
แตงโม
ยากเลย
อืม
ไปบ่โม่เลย
มีสองสอง
ก็จะส่งไปว่า โอ้
มีครบแค่คะ
บายบายแล้วเนี่ย บายบายอยู่
อ่ะอ่ะ
บายบายซะเลยลูกบายบายซะเลย
อิ่มแล้วเอาเสือบายบายแฟนคลับกันลูก
บายบายบอกลูกบ๊ายบายก่อน
พบกับแซ่บขี้ดื้อเมื่อเด้อจ้า
จุ๊บจุ๊บ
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 ฝากติดตามแซ่บขี้ดื้อนำหน่อยเด้อ
เอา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 เร็ว